เคยสงสัยกันไหมครับว่า พลังจากธรรมชาติเนี่ยจะช่วยดูแลสุขภาพกับความงามของเรา จากข้างในสู่ข้างนอกได้ยังไง วันนี้เราจะมาเจาะลึกความลับของน้ำมันโบแรจกันครับ เป็นสารสกัดที่ตอนนี้กำลังฮอตมากๆ โดยเฉพาะสำหรับสุขภาพของผู้หญิงเลย เอาละครับ นี่คือแผนที่ที่เราจะสำรวจไปพร้อม ๆ กันในวันนี้ ตั้งแต่การทำความรู้จักว่าเจ้าน้ำมันโบราจเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ส่วนประกอบสำคัญที่ทำให้มันพิเศษคืออะไร ประโยชน์ที่น่าทึ่งของมันมีอะไรบ้าง แล้วจะใช้อย่างไรให้ได้ผลดีที่สุด และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ข้อควรระวังที่ต้องรู้ก่อนใช้ครับ ผมเชื่อว่าหลายคนเลยนะครับที่พยายามหาวิธีดูแลตัวเองแบบองค์รวม คือไม่ใช่แค่ทาครีมให้สวยจากภายนอก แต่เป็นการบำรุงจากข้างในจริง ๆ ซึ่งน้ำมันโบราจที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นหนึ่งในคำตอบที่หลายคนกำลังตามหาอยู่ก็ได้นะ โอเคครับ มาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลยดีกว่า มาทำความรู้จักกับน้ำมันโบราจกันก่อน ว่ามันคืออะไรกันแน่ พูดง่ายๆเลยนะครับ น้ำมันโบราจก็คือน้ำมันที่เขาสกัดมาจากเมล็ดของพืชที่ชื่อว่าโบราจซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยเขาใช้กันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะ ใช้เป็นเหมือนยาสมุนไพรเพื่อช่วยลดการอักเสบต่างๆ โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับผิวหนังนี่แหละครับ แล้วอะไรล่ะ คือเคล็ดลับที่ซ่อนอยู่ในน้ำมันโบราจที่ทำให้มันมีประสิทธิภาพสูงขนาดนั้น เรามาดูที่ส่วนประกอบสำคัญของมันกันเลยดีกว่าครับ นี่แหละครับ หัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมด สารที่ชื่อว่า จี แอล เอ หรือกรดแกมมาไลโนเลนิก มันคือกรดไขมันโอเมก้า หก ที่จำเป็นต่อร่างกายมาก ๆ แต่ประเด็นคือ ร่างกายเราสร้างเองไม่ได้นะ ต้องได้รับจากอาหารหรืออาหารเสริมจากภายนอกเท่านั้นเลย อ่ะ ลองมาดูการทำงานของมันแบบง่าย ๆ กันนะครับ พอร่างกายเราได้รับกรดไขมันจำเป็นเข้ามาเนี่ย มันก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็น จี แอล เอ ซึ่งเจ้า จี แอล เอ นี่แหละครับ คือสารตั้งต้นในการสร้างสิ่งที่เรียกว่า prostaglandin ซึ่งสารตัวนี้มีบทบาทสำคัญสุดๆ ในการควบคุมระบบภูมิคุ้มกัน และก็ยับยั้งการอักเสบในร่างกายของเรานั่นเอง เอาละครับ ตอนนี้เรามาถึงไฮไลท์ของเรื่องราวในวันนี้กันแล้ว นั่นก็คือประโยชน์แบบจัดเต็มของน้ำมันโบราจที่บอกเลยว่าครอบคลุมตั้งแต่ภายในสู่ภายนอกจริง ๆ จุดเด่นที่ทำให้น้ำมันโบราจไม่เหมือนใครก็คือตัวเลขนี้เลยครับ คือมันมีความเข้มข้นของ จี แอล เอ สูงถึง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในแหล่ง จี แอล เอ จากธรรมชาติที่สูงที่สุดแล้ว และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้มันทรงพลังมากๆครับ ประโยชน์กลุ่มแรกเนี่ยเน้นไปที่สุขภาพของผู้หญิงโดยตรงเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยลดอาการ พี เอ็ม เอส ต่างๆ ที่ผู้หญิงหลายคนต้องเจอทุกเดือน ไม่ว่าจะเป็นเจ็บหน้าอก ร้อนวูบวาบ หรืออารมณ์ที่สวิงไปมา นอกจากนี้ยังมีข้อมูลด้วยนะครับว่าอาจจะช่วยเรื่องพัฒนาการของทารก แล้วก็ระบบประสาทส่วนกลางได้อีกด้วย และแน่นอนครับ พอข้างในร่างกายเราดีแล้วเนี่ย ผลลัพธ์มันก็สะท้อนออกมาให้เห็นข้างนอกได้ชัดเจนเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวพรรณที่ดูสุขภาพดีขึ้น ลดการอักเสบ ลดความแห้งกร้าน หรือแม้กระทั่งช่วยให้เส้นผมแข็งแรงขึ้น แถมยังช่วยลดการอักเสบของรูขุมขนได้ด้วยนะ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ คุณสมบัติต้านการอักเสบของมันเนี่ยยังส่งผลดีไปถึงระบบทางเดินหายใจของเราด้วย คือมันจะไปช่วยลดการอักเสบในทางเดินหายใจ ซึ่งก็สามารถช่วยบรรเทาอาการทั่ว ๆ ไป อย่างภูมิแพ้ หรืออาการไอได้นั่นเองครับ ไม่ใช่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับ แต่ประโยชน์ของมันครอบคลุมไปถึงสุขภาพองค์รวมของร่างกายเลย ตั้งแต่การเป็นสารต้านการอักเสบที่ทรงพลังมากๆ ช่วยในเรื่องการควบคุมน้ำหนัก ไปจนถึงการมีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่คอยปกป้องเซลล์ของเรา โอ้โห แต่ว่าประโยชน์ของมันยังไม่หมดแค่นี้นะ ยังมีเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์กว่านี้อีก และนี่ครับอีกหนึ่งประโยชน์ที่น่าทึ่งมากๆ แล้วก็อาจจะถูกใจสายปาร์ตี้หลายคนเลยนะ คือมีงานวิจัยพบว่าน้ำมันโบราชเนี่ยสามารถช่วยลดอาการเมาค้างได้แบบมีนัยยะสำคัญเลยทีเดียว พอรู้ถึงประโยชน์ที่เยอะขนาดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะใช้มันยังไงล่ะ ให้ได้ผลดีที่สุด มาดูกันครับ สำหรับปริมาณที่แนะนำนะครับ โดยทั่วไปก็จะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงสามพัน มิลลิกรัมต่อวัน แต่สำหรับบางภาวะที่เฉพาะเจาะจง อาจจะต้องใช้ในปริมาณที่สูงขึ้น แต่ยังไงก็ตามนะครับ นี่เป็นแค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือ ควรจะเริ่มต้นจากปริมาณน้อยๆ ก่อน แล้วก็ปรึกษาแพทย์หรือผู้เชี่ยวชาญก่อนเสมอ เพื่อความปลอดภัยและประสิทธิภาพสูงสุดครับ และก่อนที่จะตัดสินใจใช้ เราต้องมาดูเรื่องความปลอดภัยกันก่อน ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับ ห้ามมองข้ามเด็ดขาด คือตรงนี้ต้องแยกกันให้ชัดๆ เลยนะครับ ผลข้างเคียงเล็กๆ น้อยๆ อย่างอาการท้องอืด ปวดหัว หรือท้องเสียเนี่ย อาจเกิดขึ้นได้ถ้าหากเราใช้ในปริมาณที่มากเกินไป แต่สำหรับผู้ที่กำลังตั้งครรภ์อันนี้ถือเป็นข้อห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ เพราะน้ำมันโบราจอาจไปกระตุ้นการเจ็บครรภ์และมีความเสี่ยงอื่นๆ ตามมาได้ เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงโดยสิ้นเชิงครับ สรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับ พลังของน้ำมันโบราจเนี่ยมาจาก จี แอล เอ ที่มีความเข้มข้นสูงมาก ทำให้มันกลายเป็นเหมือนอาวุธจากธรรมชาติที่ช่วยต้านการอักเสบได้อย่างดีเยี่ยม ซึ่งมันก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพของเราทั้งจากข้างใน และความสวยงามที่เห็นได้จากข้างนอกนั่นเอง สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้เราได้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ท่ามกลางทางเลือกเพื่อสุขภาพที่มันดูซับซ้อนมากมายในทุกวันนี้ บางทีคำตอบที่ดีที่สุดและเรียบง่ายที่สุดอาจจะมาจากธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเรานี้เองก็ได้ จริงไหมครับ